บิ๊กทิน
อ่าคุณสุทิน
สุทินคลังแสง จดปากกาเตรียมจะจดปากกาลงนามแต่งตั้งวิโรจน์ ก้าวไกล รวมถึงโจ้ ยุทธพงศ์จรัสเสถียร ร่วมเป็นคณะทำงานกองทัพระดมสมองเพื่อหาทางแก้ปัญหาเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างจริงเหรอ
เรือดำน้ำค่ะคือคุณสุทินเนี่ยจะตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อจะศึกษาแนวทางและหาทางออกแก้ปัญหาเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำจากจีนทีนี้ก็มีรายงานนะคะว่าคณะทำงานเนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้าง
อืม อืม
ก็จะมีพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเป็นประธานคณะทำงานชุดนี้จะมีทั้งสัดส่วนของทหารและมีพลเรือนด้วยอย่างเช่นมีตัวแทนอัยการสูงสุดมีนักวิชาการมีผู้แทนกองทัพเรือมีคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้อภิปรายเกี่ยวกับการจัดซื้อเรือดำน้ำมาโดยตลอดสมัยรัฐบาลที่ผ่านมาก็จะมาเป็นคณะทำงานด้วย
อืม แต่ปัจจุบันคุณยุทธพงศ์เพื่อไทยเนี่ยเป็นที่ปรึกษาอยู่ในสำนักนายกนะ
ค่ะ
แต่คุณวิโรจน์เนี่ยฝ่ายค้านชัดเจนประธานกรรมาธิการทหารนะ
คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ยเห็นว่าได้รับการทาบทามและตอบรับที่จะมาเป็นคณะทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ
เฮ้ยอันนี้เรื่องมิติใหม่เหมือนกันนะ
เออกรอบระยะเวลาการดำเนินการของคณะทำงานชุดนี้ สามสิบ วันค่ะคือจะเอาคำตอบของอัยการมาร่วมกันหาทางออกและเห็นว่าก็จะสามารถเรียกดูหลักฐานเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อเรือดำน้ำได้ตามต้องการด้วยนะคะ
อืม อ้าวนี่ท่านผู้ชม ก็ถือว่าอยู่ในความสนใจแน่ๆเรือดำน้ำใช่ไหม
ค่ะ
เอาวิโรจน์เข้ามา
เป็นคณะทำงานศึกษาแนวทางและหาทางออกแก้ปัญหา